สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี หนึ่งร้อยสอง คำถามบอกว่าส่งมาตรา สามสิบสาม ครบ สิบ ปี เงินเดือนสุดท้าย แปดพัน บาท แล้วส่งมาตรา สามสิบเก้า อีก ยี่สิบ ปี รวมแล้ว สามร้อยหกสิบ เดือน จะได้บำนาญเท่าไหร่ครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก็ต้องมี สอง อย่างด้วยกันนะครับสำหรับการคำนวณบำนาญนั่นก็คือ ระยะเวลาเพื่อที่จะรู้ว่าเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ผมเอาสิ่งที่ไม่ต้องคำนวณยากก่อนนะครับ นั่นก็คือฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ก็ดูว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายของการนำส่งเงินสมทบนั้น เรานำส่งที่ฐานไหนบ้าง เมื่อคุณบอกว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า อีก ยี่สิบ ปีก็แสดงว่าในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายของคุณนั้น เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เมื่อเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็แสดงว่าใน หกสิบ เดือนนั้น คุณมีฐานค่าจ้างเท่ากับ สี่พันแปดร้อย บาททุกเดือน ดังนั้นฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายของคุณคือ สี่พันแปดร้อย นะครับ คราวนี้มาดูเปอร์เซ็นต์นะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ มาตรา สามสิบสาม สิบ ปี มาตรา สามสิบเก้า ยี่สิบ ปี รวมแล้วก็ สามสิบ ปี หรือถ้าตีเป็นเดือนก็ สามร้อยหกสิบ เดือนนะครับ สามสิบ ปีหรือว่า สามร้อยหกสิบ เดือนเนี่ย มันก็เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หรือว่าเกินมา สิบห้า ปีนั่นเองนะครับ เกินมา สิบห้า ปีจาก สิบห้า ปี งงไหมครับ ไม่งงเนาะ คือเปอร์เซ็นต์ที่น้อยที่สุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้อยที่สุดเนี่ยคือสำหรับคนที่ส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือว่า สิบห้า ปีนะครับ เขาจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนทุกๆ สิบสอง เดือน เปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า ดังนั้นเกินมา สิบห้า ปีก็เอา สิบห้า เนี่ยไปคูณกับ หนึ่งจุดห้า ก่อนนะครับ สิบห้า คูณด้วย หนึ่งจุดห้า ก็แสดงว่าได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มมา ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปบวกกับเปอร์เซ็นต์ที่มีอยู่เดิมแล้วในตอนที่ส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือว่า สิบห้า ปี ก็จะเป็นทั้งหมด สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณจะได้ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ผมเขียนเอาไว้ให้ก่อนนะครับ ตรงนี้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็เท่ากับ เนื่องจากว่าตัวเลขมันเยอะนะครับ แล้วเป็น เป็นการคิดเปอร์เซ็นต์ด้วยผมต้องใช้ตัวช่วยคือเครื่องคิดเลขนะครับ สี่พันแปดร้อย คูณด้วย สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้บำนาญเดือนละ สองพันสี่สิบ บาทครับ นี่คือคำตอบนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเกี่ยวกับการคำนวณบำนาญนะครับ ก็ ฝากดูคำถามอื่นก่อนนะครับ เพราะบางทีตัวเลขอาจจะซ้ำกันนะครับ เมื่อตัวเลขซ้ำกันเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็น เนื้อหาซ้ำซ้อนได้นะครับ บางทีเนี่ยผมก็ดูไม่ทันเหมือนกันนะ ผมเห็นถามมาผมก็รีบตอบ พอมาดูอ้าวเนื้อหามันคล้ายๆกันนะครับ ยังไงช่วยกันดูด้วยนะครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ก็ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถามครับ แล้วเราพบกันใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ